Passive Income
คืออะไร
อยากมีต้องทำยังไง
คลิปนี้มาชวนคุยกันค่ะ
ไม่ได้มาชวนขายตรงแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าที่เราหยิบยกประเด็นนี้มาพูดเนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วคำว่า passive income หลายคนจะแบบได้ยินมาจากเนี่ยแหละ การชวนไปขายตรงบ้างแชร์ลูกโซ่เลยที่มันอาจจะแบบ เอ๊ะ ฉันไม่ได้ชอบสิ่งนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย passive income เป็นสิ่งที่ดี ควรที่จะแบบว่าศึกษามันว่า เอ๊ะ มันทำอะไรยังไงได้บ้าง
อย่างที่พี่เฟื่องพูดเลยว่าคนได้ยินคำนี้กันเยอะแล้วก็อาจจะมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับมันก็มีเยอะอะถ้างั้นอะบอกหน่อยได้ไหมว่าไอ้
อืม อืม
passive income เนี่ยคืออะไร
อ่า
แล้วไอ้ที่เราจะต้องรู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยมันสำคัญยังไงนะ
อืม
และสุดท้ายเลยคือถ้าอยากจะมีต้องทำยังไง
จริงๆพูดถึงคำว่าคืออะไรก่อน passive ตรงข้ามกับ active active คือต้อง active อะทำงานแลกเงินใช้แรงกายแรงใจของเรา <laughs> เพื่อแบบเอาค่าจ้างกลับมานะคะ แต่ว่าการที่เป็น passive มันคือการที่เราอยู่เฉยๆ นอนอยู่บ้านยังสามารถที่จะมีเงินเข้า
เงินเข้าอยู่ ด้วยสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่ามันไม่มั่นคง
อืม อืม
คือการที่มี active ทางเดียวเราก็จะรู้สึกว่ามันจะยังไงนะมันจะได้ไปตลอดไหมนะ
เธอแล้วฉันจะบอกว่าฉันน่ะคือคนหนึ่งที่บ้าการทำงานมากแบบเนี้ยฉันก็ทำงานตั้งแต่เด็กเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินเก็บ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 แล้วก็จังหวะที่แบบมันเหนื่อยไงก็หยุดไม่ได้ไงเพราะว่าเงินมันไม่มีไง
หยุดแล้วจะเท่ากับอะไรหยุดแล้วเงินไม่เข้า
หยุด เงินไม่มาจ้าทำไงดีนะเนี่ย
ซึ่งทางออกของการที่เรารู้สึกไม่มั่นคงแล้วหนึ่งหรือว่ารู้สึกว่าหยุดทำงานไม่ได้เลยเว้ยแต่ว่าทางหนึ่งมันคือการมี
อืม
passive income
ถูกต้องค่ะมันดีแล้วมันก็ควรที่จะมีจริงๆตัวอย่าง passive income
ถ้าอย่างของจ๋าที่จ๋าลงเนี่ยภาพเก่าภาพเดิมนิดนึงก็คือลงทุนในอสังหา
อืม เราอะมาสาย traditional เหมือนกัน เราถูกสอนมาว่าอสังหาราคาจะขึ้น
หรือว่า passive income แบบชัดๆเลยก็คือได้ค่าเช่าการที่เราจะได้
ค่ะ
passive income มีอีกหลายวิธีมากเลยพี่เฟื่อง
ค่ะ ถูกต้องซึ่ง
บางคนก็จะบอกว่า
เออ
ซื้อหุ้นที่เอาเป็นปันผลซื้อกองทุนเอาปันผลอะไรอย่างเงี้ยที่
อืม อืม
เราอาจจะไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงมากแต่ว่าเราได้เงินทุกเดือนหรือทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ การลงทุนอะมันแล้วแต่ว่าเราชื่นชอบการลงทุนแบบไหนใจเราบางคนชอบแบบเก็บค่าเช่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะเห็นภาพว่าเฮ้ยฉันเป็นเด็กทำงานอายุประมาณเท่านี้ ฉันจะมีคอนโดได้ไงแบบมันเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันแพงมากอะจะบ้าเหรอ
ที่มันทำเลดีๆก็ไม่ถูกนะ
มันยากมากๆแล้วก็ต้องไปเป็นหนี้ก่อนคือเราไม่ได้สนับสนุนให้คนเป็นหนี้นึกออกปะ
ซึ่งอันที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยจากว่ามันเป็นอีกหนึ่งข้อจำกัดของคนที่อยากมี passive income เลยนะพี่เฟื่องว่าอันแรกเลยที่เราคุยกันเนาะคือเรื่องต้นทุนโห
อืม เออ
เงินต้องมีเงินต้องใช้เงินทั้งนั้นเลยอะ
อืม อืม
กับอันที่สองคือเวลา
ใช่
อยากจะไปลงคอนโดที่เราพูดกันเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการหาข้อมูลนะคะว่าเอ้ยทำเลมันยังไงนะหรืออย่างใครที่อยากจะไปลงทุนในแบบกองทุนรวมกองทุนใดๆที่ได้ปันผลเนี่ยก็ต้องมีเวลาในการศึกษาอีกว่าเขาลงทุนในอะไรอ่ะฉันจะเอาเงินไปไว้กับเขาคือแบบแล้วคนปัจจุบันมีเวลาเยอะไหมล่ะ
อืม ถูกต้อง ใช่ อืม ใช่ อืม คำว่า passive คือเราไม่อยากไปยุ่งอะไรกับมันเยอะนึกออกปะคือปล่อยให้แบบเรามีเวลาไปทำอย่างอื่นไปแบบพักร้อนที่ฮาวาย
ใช้เงินเฉย
<laughs> อยากไป <laughs> แต่ว่านั่นแหละมันก็จะมีเงินที่ยังไหลเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่การที่เราเนี่ยจะสามารถมีเวลาแล้วก็มีเงินเดี๋ยวนี้เราก็มีเทคโนโลยีแล้วก็มีตัวช่วยนะคะที่ทำให้เราสามารถบริหารจัดการเงินของเราได้แล้วก็ให้แบบผู้เชี่ยวชาญและเทคโนโลยีเป็นตัวจัดการ
อืม อืม อืม
ขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ของเราด้วยนะคะ
คุณค่ะนั่นก็คือใครคะ
stashaway นั่นเองค่ะ เฟื่องรีวิวมาหลายคลิปแล้วอันนี้แบบก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกของการลงทุนจริงๆแบบลงทุนได้หลายแบบจะลงทุนทั่วโลกผ่าน
อืม
ETF ผ่านอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอีกหนึ่ง objective ที่น่าจะตอบโจทย์คนหลายๆคนก็คืออยากจะให้เงินทำงานแต่แบบก็ไม่ได้อยากแบบไปเสียเวลาศึกษาหรือจิ้มตัวไม่ต้องมานั่งพะวงว่าช่วงนี้
ต้องใช้เงินเยอะ
ตลาดมันเป็นยังไงเอาเงินเข้าเงินออกตอนไหนอะไรเงี้ยในฐานะผู้ที่รีวิวแอปนี้มาหลายครั้งนะคะก็เดี๋ยวเล่าให้น้องจ๋าฟังได้
อืม ย้อนดูได้ เดี๋ยวจะรับหน้าที่แทนทุกคนนะคะว่าฮะมันยังไงนะไม่เป็นไร
ได้แต่ตั้งคำถามแต่ไม่
อันนี้ฟังเพลงก่อนตอนนี้ต้องฟังเพลง
ไปค่ะขอเท้าความ stashaway นิดนึง
ครับ
stashaway เนี่ยเป็นแอปการลงทุนที่ใช้เทคโนโลยีในการขับเคลื่อนมีหลาย
อืม
ๆ อย่าง แต่ว่าเน้นสำหรับคนที่สนใจอยากจะไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเด่นที่สุดเพราะว่าต่างประเทศเราเห็นโอกาสแล้วว่าตลาดนู้นตลาดนี้เทรนด์นู้นเทรนด์นี้เนี่ยมันสามารถที่จะงอกเงยได้
อืม
แต่ว่าครั้นที่เราจะไปศึกษาเองแค่หุ้นในไทยหรือแบบบริษัทในไทยเรายังปวดหัวเลย
เออ
ไปต่างประเทศมันต้องแบบภาษาอังกฤษก็ต้องได้ต้องอะไรทุก
ใช่
ๆ อย่างนะคะ
คือคิดหลายเรื่องมาก
เราก็สามารถที่จะแบบเปิดพอร์ตใหม่กดไปที่สร้างพอร์ตใหม่นะคะ นี่เขาก็จะมีหลายแบบเห็นปะปึ๊บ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 เราจะมาดูที่
อืม
flexible portfolio ปึ้มก็คือพอร์ตที่ออกแบบได้ด้วยตัวเองนะคะ อันเนี้ยเขาก็ยกเว้นค่าธรรมเนียมถึง 30 มิถุนาปีนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะลองก็กดไปเลยจ้าสร้างพอร์ต มันจะมีแบบเนี่ย customize จากพอร์ตต้นแบบนี่นะคะ
อือหือ
คลิกไปปุ๊บเลือกพอร์ตต้นแบบปรับสัดส่วนสินทรัพย์ตรวจสอบยืนยันพอร์ตอ่ะสิ่งที่น่าสนใจก็คือเนี่ยมีตามระดับความเสี่ยงตาม World Index แต่นี่พอร์ตต้นแบบที่เน้น passive income
คือมันเขียนไว้เลยว่านี่วัตถุประสงค์คุณถ้าคุณอยากจะมีพอร์ตเพื่อ passive income เลือกซะ
ใช่เขาบอกว่าเนี่ยถ้าอ่านลงทุนในสินทรัพย์ที่มีการจ่ายเงินปันผลเป็นประจำอันนี้ต้องบอกนิดหนึ่งว่ามันไม่ใช่ว่าแบบไม่การันตีว่าจะไม่ขาดทุนหรืออะไรเลยเพราะว่าจริงๆการลงทุน
อืม ค่ะ อืม การลงทุนทุกอย่างแหละ
มีความเสี่ยง
อืมต้องพูดตามตรง
ทุกอย่างถ้าเป็นความเสี่ยงต่ำแบบผู้ที่แบบจะไม่ขาดทุนเลยโอกาสที่เงินมันจะงอกเงยมันก็จะน้อยหน่อยซึ่งอาจจะมีความเสี่ยงอีกแบบกับแบบเฮ้ยเงินเฟ้อไปแล้วไอ้มูลค่าเงินที่เราถืออยู่มันเท่าเดิมแหละมันไม่ได้หายไปแต่มันดันลดลงตาม
ใช่ อืม แต่แพ้เงินเฟ้อ
มันก็จะมี historical max drawdown ก็คือแบบเคยขาดทุนสูงสุดในอดีตของพอร์ตที่มันแบบจัดประมาณเนี้ยอยู่ที่เท่าไหร่อันที่เป็น
อืม
stable income ก็คือแบบสูงสุด 10.5% อีกอันหนึ่งก็จะสูงหน่อยอยู่ที่ 13.8% ซึ่งก็จะรู้ตัวเองว่าแบบเราต้องการแบบเงินมันกลับมาถ้ามันจะเสียไปนิดหน่อยมันทนได้ไหมอะไรเท่าไหร่
ซึ่งแต่ว่าแบบเนี้ยมันจะดีกับคนที่อยากจะลงทุนคืออย่างน้อยคือเรามีสิทธิ์เลือกอ่ะ
ที่สำคัญก็คือเนี่ยอันนี้ถ้าเป็นแบบ stable ผลตอบแทนมันจะเฉลี่ยปันผลออกมานะจะประมาณ
อืม
4-5% แต่ถ้าเป็นแบบ high income ก็คือ 5-6% ก็ต่างกันนิดหน่อยแล้วแต่ว่าอยากเท่าไหร่อย่างดิฉัน
ก็เลือกเอา
high income สิคะนี่เราลองดูไงเพราะว่าเราก็กระจายความเสี่ยงหลายๆพอร์ตนะคะนี่เธอจะ
อ่ะ
stable
ใช่
กลัวกลัวแบบมันหายใช้นิดหน่อยก็พออะไรอย่างเงี้ยพอคิดขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะขึ้นมาเลยว่าสัดส่วนทั้งหมด 100%เนี่ย อันเนี้ยเราสามารถที่จะปรับเปอร์เซ็นต์ได้ถ้าแบบเผื่อใครแบบอันนี้มันพอร์ตต้นแบบ
อือหือ
ถ้าเรามีความรู้นิดนึงว่าโอเค พันธบัตรอาจจะเสี่ยงน้อยกว่าหุ้นกู้หรืออะไรเงี้ยแล้วแต่ความชื่นชอบของเรา
อืม
เราสามารถแบบเพิ่มสัดส่วนอื่นๆได้ด้วยนะคะ
อ่า
แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดของแต่ละอย่างได้ด้วยเผื่อเราแบบเฮ้ยอยากลองศึกษาเกี่ยวกับการลงทุนเขาก็มีข้อมูลให้เราแบบไปดูกันตัวอย่างสมมุติว่าตอนนี้มีความสนใจลองกดหุ้นกู้คุณภาพดีในสหรัฐก
เลือกไปเลยสิคะ
ดตัว I ตรงนี้นะคะเนี่ยหุ้นกู้คุณภาพดีในสหรัฐ สม่ำเสมอเนี่ยก็จะมีกราฟย้อนหลัง
<laughs>
ส่วนตัวพี่ชอบ REIT ไปดูซิtrust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ บริษัทเป็นเจ้าของโหยผลตอบแทนพุ่งปีเหมือนกันเนาะแต่ว่าผลตอบแทนในอดีตมันก็ไม่ได้ยืนยันถึง
อืม ใช่ใช่
performance ในอนาคตนะคะ ก็ดูกันไว้
อืม
ซึ่งสินทรัพย์ประเภทต่างๆ ที่เราเลือกเนี่ย
ค่ะ
คือมันก็จะเป็นแบบการลงทุนใน ETF ซึ่งก็ออกโดยบริษัทหลักทรัพย์ที่เป็นแบบระดับโลก Vanguard นะคะ
อือหือ เราก็ลองดู อ่า
ทั้งหลายแหล่ BlackRock มีหลายอันนะคะ
ลองเข้าไปดู แล้วถ้าสมมุติว่าจ๋าลงทุนไปเรื่อยๆเนาะพี่เฟื่องตัวเลขอันเนี้ยมันเปลี่ยนแต่จ๋าแบบสามารถมาแก้ได้ไหม
ค่ะ เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยสามารถทำได้ทำด้วยตัวเองก็ได้นะคะ
เออเออเออ อืม
หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยระบบเขามีคำว่า rebalance
อ่าอ่าอ่าโอเค
เดี๋ยว rebalance คืออะไรน้องจ๋า
ไอ้คำว่า rebalance ก็คือสมมุติว่าจ๋าลงทุนอยู่5สินทรัพย์ใช่ไหมคะ
อืม อ่า
มีเงิน100ลงทุน5สินทรัพย์อาจจะลงแบบ 20 20 20 20ก็คือทุกอันอ่ะ20%
อืม อืม อืม
ลงทุนไปเรื่อยๆเวลาผ่านไปเฮ้ยไอ้แต่ละสัดส่วนของแต่ละสินทรัพย์มันอาจจะเปลี่ยนไปวันนี้คืนนี้จะ30เว้ยเหลือ10 อะไรเงี้ย
อ่า อันนี้แบบเพราะว่าอันนี้มันอาจจะ perform ดีกว่า อันนี้ขึ้นมา
ใช่ เราบอกว่าเฮ้ยเราจะ rebalance มันก็คือเราจะกลับให้มันแบบไปเป็นสัดส่วนเดิมที่เราเคยตั้งไว้
เพื่อเราอยากจะได้ในความเสี่ยงที่เราอยาก
อืม
ยอมรับได้
เราเซตไว้แต่แรกอะเราก็ปรับปรับปรับถ้าแต่ก่อนเราก็ต้องมาดูเองแล้วก็ปรับเองใช่ไหมคะแต่เอออันนี้ก็ดีนะหมายถึงว่า
อืม ใช่ค่ะ คืออันนี้เขามีระบบที่ปรับพอร์ตอัตโนมัติให้เราได้ด้วยที่แบบ rebalance ตามสัดส่วนสินทรัพย์ตามที่เราแบบตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรก
เราจะปรับให้ อืม เซตไว้
นี่ค่ะกด next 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 ไปเรื่อยๆนะคะ อ่านด้วยนะคะ แต่ว่ามาถึงหน้านี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเขามีการที่เราสามารถแบบว่าตั้งค่าการรับเงินปันผลของเราได้ด้วย
อืม
มี2แบบนะคะ อยากใช้เงินตอนนี้ อยากไปซื้อของ อยากจะไปทำอะไรก็แล้วแต่
อืม
ก็เอาเงินสดออกมาได้เลย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราอะอยากให้มันงอกเงยต่อ
เวลาที่เราลงทุนอะ
ค่ะ
สิ่งที่มันจะทำให้เราแบบว่างอกเงยได้เยอะๆอะคือการทบต้นเนี่ยแหละ
อืม ใช่
คือถ้าสมมติว่าเราได้กำไรอะไรมาแล้วเราทบมันเข้าไปกับเงินต้นของเราอะ
อืม อืมอืม
ในการลงทุนใดๆก็ตามอะและใช้เงินต้นนั้นอะลงทุนต่อไปเรื่อยๆ
ใช่
มันจะแบบเหมือนตุ่มตุ่มตุ่ม compound อะเออภาพที่ทุกคนเคยได้ยินกัน
ถูกต้อง <laughs> เป็นแบบนั้นนะคะสามารถตั้งได้
ซึ่งอันเนี้ยดีที่มันแบบเลือกได้ถามเลยแต่ว่าตอนเนี้ยคนเริ่มแบบโหยมันว้าวมันน่าสนใจ
อืม
แต่ติดปัญหาข้อแรกเลยค่ะคุณเฟื่องคะก็คือเงินค่ะ <laughs> จะต้องใช้เงินเยอะไหม
เราสามารถเริ่มต้นลงทุนเท่าไหร่ก็ได้ หลักร้อยก็ได้สามารถนะคะแบบถ้าแบบอาจจะยังไม่ค่อยเล่นไม่เป็นอยากลองศึกษาก็ใส่ไปเท่าที่เรารู้สึกว่านี่คือแบบการเรียนรู้ของเราหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ไม่ติด
อ๋อ แสดงว่า แอบเสริมนิดนึงได้ไหมคะว่าไอ้การที่ลงหลักร้อยอ่ะจะชอบแบบนึงคือถ้าสมมติว่าเรามีน้อยใช่ปะขอแค่ได้ทำแล้วมันสม่ำเสมอคือมันแบบ
ใช่
very good
ถูกต้อง <laughs> คือสิ่งที่เรียกว่า DCA Dollar Cost Average นะคะ
อืม อืม
กระจายลงทุนไปเรื่อยๆ มาเล่าอีกคลิปนึงนะเดี๋ยวมันยาวนะคลิปเนี้ย
คอมเมนต์มาค่ะถ้าอยากคุย
เดี๋ยวชวนมาคุยเพราะว่าเรื่องเงินเงินทองทองเราต้องรู้สิคะ
ใช่เป็นเรื่องที่แบบอยากแชร์อยากชวนคุยเอาจริง
เราเป็นผู้หญิงยุคใหม่ค่ะ เราต้องมีเงินได้ด้วยตัวเอง เราก็ต้องสวยด้วย เราต้องทำงานเก่งด้วยค่ะ เราก็ต้องเลิศค่ะ
ค่ะ
ตกใจทำไม
ตามนั้นค่ะ
ตากล้องตบมือว่าเฮ้ยอะไรวะ
ชอบใจเว้ย
ประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณ stashaway สำหรับการสนับสนุนของเราในคลิปนี้ด้วยนะคะ ลองไปดูคลิปเก่าๆของเฟื่องได้อธิบายไว้เยอะมากแล้วว่าถ้าใครเริ่มต้นวันนี้ฟังแล้วมีแรงบันดาลใจอาจจะเริ่มมี passive income แนะนำให้เริ่มศึกษาไปอีกนะคะ
ทิ้งท้ายได้ไหมพี่เฟื่องว่าไม่ได้กดดันนะแบบฟังคลิปนี้แล้วเฮ้ยทุกคนมันลงทุนกันหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
คือให้เวลากับตัวเองศึกษาเพิ่มก็ได้แล้วก็อันนี้เก็บไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ใช่ใช่ถ้ายังไม่ได้ศึกษาก็ต้องเริ่มศึกษาวันนี้ยังไม่ต้องทำก็ได้แต่เริ่มศึกษาเอาไว้
ฟังคลิปนี้ซ้ำไปซ้ำมาก็ได้ค่ะ
<laughs> ยอดวิวเนาะไปแล้วค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้รวยอุ้ยขอ
ไม่ใช่